ก็ไม่ขังกับรายการเทรดยกคลังครับผม กับรายการเทรดที่ไม่รู้ว่าจะได้เทรดกำไรหรือว่าขาดทุนนะ <laughs> ปกติขาดทุนตลอดเลย และนี่ก็คือการเทรดนะครับ ตัวราคาที่แพงที่สุดณปัจจุบันที่ผมเล่นนะฮะ แต่ตอนนี้ในอนาคตมันอาจจะมีตัวที่แพงกว่าเข้ามานะครับ และนี่ก็คือตัวละคร Robux ของผีงับงับครับผม เย็ดเค ก็นับดูแล้วเนี่ย กี่ตัวก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ผมนับดูแล้วเนี่ยก็ประมาณ 888 ตัวนะครับผม 800ก็เฮียเลย <laughs> ประมาณ 40 ตัวนะฮะ และนี่ก็คือรายการเทรดผีงับงับยกคลังครับผม เรามาดูกันว่าผีงับงับเราจะขายออกกี่ตัวฮะจังหวะนี้ แต่มันอาจจะออกนิดเดียวก็ได้นะดีผีงับงับก็ <sighs> คนก็ไม่ค่อยชอบผีซะด้วยไงผีมันชอบงับหัวนะครับผมไม่เข้าใจเลยนะ อย่างนี้ต้องส่งผีไปงับหัวที่บ้านแล้ว <laughs> ส่งผีไปงับตูดคุณที่บ้านนะครับ ผมก็เลยทำการขิงผีงับงับไปให้เขาดูนะฮะ ว่าผมมีผีงับงับอ่ะมันเยอะขนาดไหนกันเชียวเฮ้ยเห็นแล้วอึ้งเลย ผีเยอะเกินนะครับ ผมก็ทำการไล่เทรดผีงับงับต่อไปครับ กับบุคคลคนนี้กับมีข้อเสนออันดีเยี่ยมสำหรับผีงับงับหรือไม่ มาแล้วฮะสำหรับซีเนเตอร์ครับผม และซีเนเตอร์2ตัว and ตัวเติมและตัวเติมอีกหนึ่งตัวครับ บอกคำเดียวว่าผีงับงับของเรานะ เจ้าแมวแน่นอน สนใจหรือเปล่าครับน้อง ผีงับงับผีโคตรโหด ไม่โดน stun ไม่โดนซีซีเพราะว่าเขาหายตัวครับผมใช่เขาเป็นผีไปโดน stun ได้ไงเออตีฟรีไม่ตกเป็นเป้านะจ๊ะ อะไรวะเนี่ย หมดนี่แลกเอ็น <laughs> ผมจะมาขายผีไม่ได้ขายเอ็น what the fuck ผีครับผม เทรดผีไม่ได้เทรดเอ็น <laughs> ผีงับงับครับ ผีจะงับหัวคุณแล้วฮะ อย่างนี้เนี่ยต้องปล่อยผีไปตุ๋ยที่บ้านแล้วฮะจังหวะนี้ ไม่ใช่ขายเอ็นฮะขายผีครับผม นี่สองตัวนี่สามสี่ตัวนี่เอ็นไม่ไหวแน่นอนฮะ อะไรกันเนี่ยแลกกะอะไรครับ ผีไง ผีงับมาผมก็ไม่เทรดผีอยู่เนี่ยผมจะมาแลกกับตัวอื่นได้ไง และนี่ก็คือคลิปเทรดผีงับงับครับผม ใช่เราจะไม่แลกตัวอื่นนอกจากผีงับครับ ใช่มันเป็นคลิปผีงับไงเราจะแลกตัวอื่นได้ไง เอาละครับ ตอนนี้เขากำลังคิดด้วย 80 ล้าน IQ ของเขา ในตอนนี้ เขากำลังคิดหนักเลยว่าพระเจ้าผีไปทำไมนึกว่าผมเป็นผีอยู่แล้วอ้าวเชี่ยผมเป็นผีอยู่แล้วด้วย <laughs> ไอ้เชี่ยเป็นผีอยู่แล้วจริงด้วยว่ะ เอาผีไปดูเล่นไหมครับ ผีอยากจะงับคุณแล้ว อย่างนี้เนี่ยผมจะส่งผีไปที่บ้านเลยครับผม นอนหลับไม่เต็มอิ่มแน่นอนฮะ ผีคนนี้จะอยู่ปลายเตียงครับผม และก็คอยที่จะเกาขาคุณตลอดเวลาครับทำให้คุณนั้นจั๊กจี้และก็หลุดเทรดมาหาผมครับผม เฮ้ย แบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยโอ้ตัวเติม2ครับ แบบนี้ก็ได้อยู่นะฮะ และกับตัวเติม1ครับส่วนตัวนี้ก็ราคาเกินแล้วฮะ สวยจริงๆ มีซีเนเตอร์ติดมาอีกตัวหนึ่งครับ แจ่มไปเลยฮะ <laughs> สวยพี่สวย และบุคคลคนนี้เอายังไงครับตลับผีงับๆที่ บานมาเต็มคลังเลยครับผม ผมจะขายผีครับ อะไรครับเนี่ย เอ๊ะเขาพิมพ์อะไรมาครับ ผมสนขายผีงับๆครับ ผมไม่ได้ขายตัวอื่นครับ สนใจผีงับหรือเปล่าครับ คุณผู้หญิงอะ ไม่ใช่ เฮ้ยเขาพิมพ์มาเฮ้ยไปอ่านเขาก่อน นานเหลือเกินนะ และตอนนี้ผมก็ทำการเลื่อนลงไปข้างล่างครับกับเห็นข้อความบางอย่างที่เขาพิมพ์มาฮะ ผมก็เลยทำการที่จะไปเปิด message อันน้อยของเขาดูครับ และตอนนี้ผมก็ทำการจิ้นผีงับๆครับ ดู damage DPS ของเขานี่ฮะ 60,000 เลยนะครับเฮ้ยผีงับนี่แรงสัตว์เลยนะฮะ ดูดิครับ message ของเขานั้น มินิ ขอ trade mini ได้ไหมครับ ไม่นะ เขาเป็นผู้ชายหรือเนี่ย ผมเกือบจะเสียไปแล้วนะครับ นี่ฮะมินิตัวนี้แล้วผมก็ทำการส่ง mini shotgun ตัวนี้ไปให้เขาครับ ตัวนี้มันตึงจริงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมาแล้วครับ เฮ้ย ทอง1และทอง2ครับ โคตรคุ้มโคตรตึงโคตรอันตรายครับผม What the fuck สนุนโดย EditMeis Shop บริการรอบนี้นะครับ จะเป็นบริการสุดตึงของบริการกด game pass นะฮะ เราจะมาเน้นด้านบริการของการกด game pass เป็นสัดส่วนใหญ่ก่อนนะครับผมในรอบนี้ เรามาดูกันนะฮะ บริการกด game pass นะแล้วก็เราจะเน้นทางฝั่งของ Blox Fruits นะครับ บอกคำเดียวว่าผลแน่นๆ คูณ3คูณ8อะไรมีให้หมดเลยนะฮะ กับบริการกด game pass เกมอื่นๆ ก็มีด้วยเหมือนกันครับผมสำหรับหลาย map กันเลยทีเดียว จนบอกว่าเลื่อนลงมาได้แบบเกลื่อนตากันเลยทีเดียวฮะ อลังการมากๆ บอกคำเดียวนะครับ ถ้าใครเล่น map ไหนอยู่เนี่ยก็สามารถอุดหนุน game pass เขาได้นะครับ โอ้มียันเบสบอลกันเลยทีเดียวฮะโคตรตึง บอกคำเดียวครับ game pass เขาจุกๆจริงๆฮะ และก็ตัดมาครับผมกับบริการรับฟาร์มของเขานะครับ บริการรับฟาร์มของเขาก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว บอกคำเดียวนะฮะว่ามีทางฝั่งของ Bloxfruits Allstar และ Toilet Tower Defense อีกด้วยครับ แต่ว่าทางฝั่งของ Allstar นะครับก็มีบริการอันครบเครื่องตึงๆกันเลยทีเดียวครับ ยันหอคอย 100 ชั้นนะครับน้องๆ บอกคำเดียวว่ารับฟาร์มเวลหา ORB จำหน่ายตัวละคร หรือฟาร์มตัวละครลง rate มีให้หมดเลยนะฮะ และบริการต่อไปนะครับยิ่งกว่ามีให้หมดนั่นก็คือจำหน่ายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ กับบริการนี้มีตัวใหม่ๆที่เข้ามาแบบจุใจกันเลยทีเดียวครับ โอ้โหตัวใหม่ที่เข้ามาเรื่อยๆเลยต้องติดตามตลอดเลยนะเนี่ยและบริการฟาร์มของทาง Bloxfruits ครับผมบอกคำเดียวว่าหนักแน่นจริงๆฮะทางฝั่งของ Bloxfruits แบบเยอะมากๆนะครับมีแทบจะทุกฟาร์มในเกมแล้วก็ว่าได้ครับยังไงก็ลองเลื่อนกันมาหาดูก็ได้นะฮะบอกคำเดียวว่าเยอะมากๆนะครับ EditMeis ชอบลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผมโคตรตึงเอ้ย และตอนนี้ผมก็ทำการที่จะขายผีงับต่อไปงับ <laughs> ผีงับต้องออกแน่เลยรอบนี้มาถึงกับเชฟบะกระทะเหล็กกันเลยทีเดียวบอกคำเดียวว่าผีงับมีอึ้งครับผม เฮ้ยเอากี่งับครับเนี่ยเอ้ยบอกคำเดียวว่าเราต้องใส่งับงับแบบจัดเต็มแล้วล่ะครับถ้ามาขนาดนี้ แต่เขาจะเอาผีงับงับของเราหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ และตอนนี้ผมก็ทำการที่จะเสนอผีงับงับไปมากกว่า1ตัวครับต้องเสนอกี่ตัววะเนี่ยเชฟเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ขายผีงับงับออกไปเป็นเชฟหรือไม่บอกคำเดียวว่าถ้าเราได้เชฟมา1ตัวเนี่ยก็เหมือนเราจบ quest ก็ได้เลยนะครับสำหรับผีงับงับเนี่ย <laughs> เฮ้ย เร็วพิมพ์มาเขาต้องการอะไรถ้าไม่พิมพ์เนี่ยผมจะส่งผีไปงับตูดคุณที่บ้านแล้วนะให้ตายเถอะถ้าใครเนี่ยยังไม่กดไลค์คลิปวิดีโอเนี่ย ยังไม่กดแชร์ และยังไม่กดแชร์และรับไปกับช่องนี้แล้วก็ คืนนี้คุณระวังผีงับงับที่จะไปงับตูดคุณและคุณจะตื่นเช้ามามีรอยฟันที่ก้นข้างขวาของคุณบอกคำเดียว คุณอาจจะโดนผีหลอกวิญญาณหลอนก็เป็นได้ ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> ไอ้เนี่ยมันเบียว เบียวไปใหญ่แล้วเฮ้ยสรุปเขาจะเอาอะไรและเขาก็บอกว่า แลกเอ็นได้ไหมพี่ชาย ผมถึงกระอักเลือดออกมาจากทางตูดเพราะว่าผมมาเทรดผีงับงับครับผมไม่ได้มาเทรดเอ็นให้ตายเถอะนะ <laughs> ผีงับงับเราขายไม่ออกขายแต่เอ็นอย่างนั้นเหรอ และตอนนี้ผมก็คิดและคำนวณอยู่ในหัวว่า ในการเทรดขนาดนี้มันสมควรที่จะได้ engineer ไปแล้ว มันก็โอเคอะเอา engineer ไปก็ได้ครับ และตอนนี้ผมก็กด Ready and Road Engineer ให้เขาไปเลยครับ บอกคำเดียว โคตรจึง เฮ้ย ไม่ได้จะมาเทรด engineer นะเนี่ยแต่ข้อเสนอนี้ผมควรที่จะรับไว้ครับผมกับข้อเสนอต่อไปครับ Godly Cinema and ตัวเติมอีก2ตัวครับบอกคำเดียวว่า เขาจะเอาตัวไหนกันล่ะครับเนี่ย <laughs> เอาผีงับงับของผมไปทีครับพี่ผีงับงับของผมบานข้างไปหมดแล้วผมจะมาเทรดผีงับงับแต่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยแม้แต่น้อยและแบบนี้ผมจะดองผีงับงับไว้ทำไมล่ะครับเนี่ยแต่ damage DPS มัน 60,000 เลยนะเว้ยผีงับงับอ่ะ ไม่สนใจกันหน่อยเหรอ 60,000 เลยนะ DPS น่ะโคตรแรงนะเฮ้ยแต่ไม่โดน CC อีกด้วย บอกคำเดียวว่าตึงเปี้ยเปี้ยเลยนะตึงแบบไม่มีหย่อนนะฮะหนังยางยังขาดนะครับผม ผีงับงับสามงับไหวหรือเปล่าครับ <laughs> ส่งผีงับงับไป3ตัวจนเขานั้นอึ้งกิมกี่ไปเลยทีเดียว ยังไงกันล่ะครับนี่ เชฟ และตอนนี้ผมก็กระอักเลือดเป็นน้ำ บอกคำเดียวผีงับผมไม่เอาอีกแล้วเขาจะจ้องจะเล่นแต่เชฟของคุณอย่างเดียวเลย แบบนี้ก็เศร้านะสิครับ และตอนนี้เขาก็ย่อตัวลงครับแต่บอกคำเดียวว่ายังไม่คุ้มอยู่ดีเฮ้ยตัวเติมท่านอย่างถูก และ UTS ก็ถูกแต่มีลายเซ็นเนี่ยสิ คิดหนักอยู่ลายเซ็นก็ไม่สามารถกินได้เหมือนกัน <laughs> โอ้โหจะเอาลายเซ็นไปทำอะไรครับเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจลายเซ็นสักเท่าไหร่ เพราะว่า ผมน่ะ เอาไปลงกล่องนะครับแล้วก็เอาลายเซ็นไปทำไมอ่ะใช่ไหมนะฮะมันก็สุ่มไปเรื่อยครับส่วนใหญ่นั้นถ้าผมมีลายเซ็นเองเนี่ยผมเซ็นยัดกล่องไปนานแล้วให้ตายเถอะ และตอนนี้เขาก็ให้มาหมดตัวครับแต่ผมยังไม่เชื่อหรอกเพราะเขามีกอฟรีซีนีมาอยู่ในตัวนี่มันหมดซะที่ไหนกันล่ะเนี่ยนี่มันเหลี่ยมชัดเลย <laughs> เราจะไม่ยอมอีกแล้วจนเรานั้น ส่งผีงับๆไป หนึ่งตัวครับ และก็ทำการกด ready ไปเลยบอกคำเดียวว่าเขาก็ขายออกไปเหลือตัวเดียวอีกแล้วแล้วเอ้ยมันต้องอย่างนี้เนี่ย แต่ตัวเติมมาถึง2ตัวผมก็เลยทำการที่จะกดโอเคไปกับเขาเลยครับนี่มันตัวเติมที่หาไม่ได้แล้วอย่างนั้นแหละ โคตรจ้าบสุดตึงจิงกระเบลกุ๊กกุ๊กกันเลยทีเดียวครับโคตรตึงเปียๆและตัวนี้ก็มาอันเหลืองบันขังแอนกิกี้สะเพียบเลยจนผมนานเฮ้ย มีตัวเติมหนึ่งตัวที่อยู่ข้างล่างอ่ะ และนอกนั้นมันอะไรกันอ่ะ มันกิ๊กกี้ทั้งนั้นเลย ไม่ไหวนะเนี่ย แบบนี้ไม่ไหวนะ เฮ้ยไม่ไหวจะเคลียร์และตอนนี้ครับผมก็รอคำตอบจากเขาว่าเขาจะพิมพ์อะไรมา มันนานซะเหลือเกินอ่ะให้คำตอบพี่ซะเถอะเนาะ เงี่ยงเลย สรุปเขาแรกอะไรวะผีงับๆเหรอหนึ่งตัวนะ และตอนนี้ผีงับๆของผมนั้นก็ขายออกไม่กี่ตัวเลยครับบอกคำเดียวผีงับๆที่จะเทรดเชฟนั้น มันน่าจะหลายคนนานมากๆนะผมจะได้เทรดเชฟตรงไหน ผมนี่เศร้าเลย เร็วดิเอ้ยนานเหลือเกินสรุปเขาจะเอาอะไรจนผมนั้นกดแชทรัวๆและก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียก หรือว่าเขานั้นนี่ก็ตอบแล้ว หมดแล้วเขาบอกหมดตัวแลกอะไรที่ไม่ได้บ้าล่างกันแล้วครับนี่ ผมนั้น จะให้ข้อเสนอเข้าไป เป็นผีหลอกวิญญาณหลอน หรือผีงับๆที่คอยที่จะงับหัวคุณ อย่างโหดร้าย เอาตัวอะไรที่มันลง Nightmare Mode ได้นะก็นี่ไงครับผม และนี่คือแหละคือตัวละครที่สมควรที่จะลง Nightmare Mode ผีงับงับเพราะเขาไม่โดนซีซีหรือไม่โดน stun เลยครับ เพราะเขาน่ะเป็นผียังไง บ้า เฮ้ยโอ้โหบอกแม่นอะไรเงี้ยเย็ดโคตรตึง stun ก็ไม่โดน ไม่เอาได้ยังไง เนี่ยแหละแม่นแล้ว แม่นสุดๆแล้ว ไม่เอาที่พลาดนะผีงับงับ พลาดแล้วนะพลาดผีแล้วตอนนี้ และตอนนี้ผมก็เสนอผีงับงับเข้าไป จนเขานั้น นิ่งไปเลย นี่เอาไม่เอาอะพี่ ไม่เอาพี่ปฏิเสธดีๆไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะส่งผีงับไปงับตูดคุณนะ ตูดคุณเนี่ยไม่เหลือแน่นอนนะ และตอนนี้เขาก็เจรจา และ cancel ปฏิเสธไปแบบเลือดเย็นมากๆเฮ้ยให้ตายเถอะเสียเวลาเหลือเกินและรอบนี้ครับมากับบุคคลคนนี้ เขาเสนอมาแมงมุมทีวีแอนกอสและตัวเติมอีกหลายตัว กูไม่ใช่ผีงับๆแน่นอนตรงเนี้ย ตรงนี้แม่งล่อคอแลบแน่นอน <laughs> เชื่อผมไหม ว่าเขาน่ะ ล่อ corrupted ผมแน่ๆ ไม่เอาหน้าผมจะมาเทรดผีงับจะไปล่อ corrupted ผมได้ไงอ่ะ นี่มันสัตว์สงวนเลยนะ ของ rare และนี่แหละครับเขาจะต้องพิมพ์คำบางอย่าง ที่จะผมชะงักไปชั่วคราวเลยทีเดียวนะฮะ เอาอะไรวะเอางับงับกี่ตัวก็จะเอาอะไรนะฮะเรามาดูกันว่า เขาไม่ได้เอางับผมแน่เลยว่ะ เขาล่อ corrupted ผมว่ะ <laughs> และผมก็รอเขาที่จะพิมพ์มาครับแต่เขาก็ยังไม่พิมพ์มาสักที แน่เลยครับล่อ corrupted ผมแน่ๆผมรับประกัน นั่นไง เขารับได้ไหมงับ <laughs> ไม่ไหวนะเนี่ย แบบเนี้ยผีผมจะขายออกตอนไหนติดตัวอื่นกันหมดเลยแบบนี้ผมจะส่งผีไปงับตูดคนที่บ้านจนกว่าคุณนั้น จะร้องขอชีวิต โอ้มาเต็มคลังเลยผีงับขายไม่ออกแน่งานเนี้ย และแล้วเขาก็ยอมเป็นตัวเติมครับผม ผมก็ยอมเทรดที่จะเทรดผีงับๆไปให้เขาครับ เรียบร้อยมันต้องอย่างนี้ดิแต่ผีงับๆมันขายออกทีละตัวให้ตายเถอะเหลือรอบนี้ครับบุคคลคนนี้เขาต้องการอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเขาไม่พิมพ์มาผมก็ไม่รู้เขาต้องการอะไรแต่ตอนนี้ผมเทรดผีงับๆผีงับๆที่จะคอยงับคุณ Engineer ไม่เกี่ยวนะ Engineer เก็บไว้ดูเล่นก่อนนะและแล้วก็มาแล้วครับสำหรับกอรี่100มินิได้ไหม <laughs> และผีงับงับผมล่ะ ผีงับไม่มีใครสนเลยเหรอและตอนนี้ความในใจของผมที่มีแต่ผีงับงับนั้นผมจะปล่อยผีไปกัดตูดคุณที่คุณจะไม่เทสผีงับงับคุณจะเอาเหลืองเนี่ยนะผมก็เลยใส่ไปว่าไม่ถึงครับ และคำนวณดูดีๆมันสัก70ก็พอแล้ว สนหรือเปล่า70 70เหลืองนะก็ตึงเลยนะเหลืองใหม่ซะด้วยตึงเปี้ยๆและตอนนี้ผมก็ใส่เหลืองไปถึง70ตัวครับ แบบแต่มันกดไปบานคางกันเลยทีเดียว ทีละ5ตอนนี้เนี่ยใส่ไปแล้ว20ตัว 25 30 แล้ว and 35 และก็ใส่ไปอีก 40 45 และก็นับไปเรื่อยๆครับ 50 แล้ว 55 and 60 และ 10 ตัวสุดท้ายที่เราจะให้เขาไปครับ เรียบร้อย เหลืองบานคางเทกับกอรี่ซีนีมา ว้าวทำไมไม่มาตั้งแต่เทตัวเหลืองวะเฮ้ยมาทำไมตอนนี้ฟะไอ้ตายเถอะ และรอบนี้กับบุคคลคนนี้ครับ ตัวเติมแอนกองแอนเงินใหม่เงินเก่านะครับผมแล้วก็อะไรมาอีกวะเนี่ยบับ <laughs> มากันหมดเลยแต่ถ้าว่า ความสนใจของผมนะไม่ค่อยสนตัวนี้สักเท่าไหร่ครับ มันก็เอาออกไปแล้วนะก็ พอสนได้อยู่นะ ผีงับงับ จะต้องแลกกับคุณแต่ว่าการเทรดในครั้งนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่พอมีแดงเพิ่มมาอีกสักตัวไหมถ้ามาอย่างนั้นเนี่ยผมน่าจะขาดทุนแบบยับเยินนะครับ ขอกำไรหน่อยเถอะนะบางทีช่วงนี้ก็ขาดทุนเยอะนะมาแล้วครับรอบนี้ก็มาเหลืองกีกี้สบานคังเลย เฮ้ย ผมต้องการตัวแดงอะไม่มีแดงใส่เหลืองมาบันคังนี่มันไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาแบบนี้เนี่ยต้องส่งผีไปงับตูดคุณที่บ้านแล้วนะเนี่ย ไม่ไหวเลยตอนนี้ผีบานคางของผมนั้นข้างแล้ว ผีหลอกวิญญาณหลอนกำลังจะทะลุข้างออกมา แล้วก็ไปงับตูดคนดูทุกท่านที่กำลังบอกว่าพี่นะไม่คุ้มเลย <laughs> ให้ตายเถอะ เฮ้ยผมก็ว่าไม่คุ้มเลยตอนเนี้ย ขอรอครับพี่ ถ้าผมเทรดคนนี้ไปคนต่อไปเนี่ยเบอร์ต้องพิมพ์ว่าขอร้องครับพี่เหมือนกันหมดทุกคนทำไมอย่างนั้น ผมให้คนนี้เป็นพิเศษแล้วกันนะครับพิเศษใส่ไข่แล้วก็ใส่เป็ดจริงๆมันก็ได้แล้วนะมันก็แดงนะครับสองตัวแต่แดงมันก็เงินนะก็เอาเถอะนะครับตอนนี้ ผมก็เทรดผีงับๆมาแล้ว จุกใจ และจุกจัด จนผมนั้นก็เทรดอีกแล้ว มาแล้วครับกับเทรดบุคคลคนนี้เขาจะเอาอะไรมาฮะ ปึ้มมาแล้วครับสำหรับผีงับๆแล้วก็ตัวนี้ จะได้ตัวอะไรไป เรามาดูกันครับ เฮ้ยผู้เองงั้นเหรอ ผู้ตัวนี้มันจะกิกกี้กว่าผีงับๆอีกนะ บอกคำเดียวว่าร่างหนึ่งๆกันแล้วเนี่ยผีงับๆเรากินขาดกันเลยทีเดียวด้วย DPS อันแสนรุนแรงและโหดร้ายทารุณกรรม ยังไงครับเนี่ยพี่ครับพี่อะไรเล่า ไม่เอานะ ไม่ แลกเชฟได้ไหม เพื่อ และตอนนี้ผมก็กระอักเป็นสายเลือด ผม ไม่ใช่ได้เจ็บยังได้ปีงับๆไป และแล้วคอมผมก็เกิดอาการชักกระตุก ครั้งยิ่งใหญ่ไอ้คอมกูเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยครับพี่ผีเข้าสิงคอมพี่เฮ้ยพี่ใจเย็นเราเทผีไม่ได้จนผีนั้นค้างอยู่ในคอมแล้ว และรอบนี้ผมก็ต้องปิดคลิปนี้ไปก่อน แล้วมาอัดใหม่ตอนอัดเชฟแล้วกันนะโอ้
นั่นไม่ใช่แดงธรรมดา
และนี่ก็คือช่วงปิดคลิปที่ดีที่สุดครับผม
มันคือแดง UTC แล้วด้วย
ผีงับงับเราได้สำเร็จความใคร่แล้วในการเทรดเชฟสุดตึง บอกคำเดียวครับว่าเชฟทุกตัวนั้นน่ะ
ย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟ
อยู่ในกล่องสุ่มร้านจินกุ้งช็อปนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะบิดแล้วเนี่ย
เขาตึงครับน้อง
มีใครอีกไหมครับ
เอาเรื่อง จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำไมวะและนี่ก็คือตัวเหลืองที่เราจะทำการแจกทุกคนตอนทุกคนได้ตัวนะครับผมได้ตัวยังไงอะเนี่ยงงดิ ไม่สนับสนุนโดยร้าน Jinkung ช็อปร้านของผมเองครับผมแน่นอนว่าการเข้าร้านเนี่ยผมมีวิธีที่โอเคกว่านี้นะครับนั่นก็คือเข้ามาที่หน้าเฟซผมนะฮะและก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับผมเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นร้านค้าหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดลงมาด้านล่างครับก็จะมีกล่องสุ่มประมาณนี้ครับผมช่วงนี้เนี่ย ก็จะแจกหนักหน่อยนะฮะสุ่มได้ตัวละครมารับที่หน้าเฟซอันเดิมอ่ะมันก็จะไม่งงนะถ้ามีแค่ลิงก์นะครับมันจะงงนะครับเอาง่ายๆคือเข้าหน้าเฟซก่อน และจะไม่งงมันจะไม่งงเพราะว่าเมื่อคุณสุ่มตัวได้แล้วเนี่ยคุณจะไม่งงว่ารับตัวที่ไหนนะครับคุณก็แค่กลับไปที่หน้าเฟซอันเดิมแล้วก็เอารูปน่ะที่คุณสุ่มได้นะครับส่งมาที่เฟซจบเลย